หอยอะหอยเชอรี่อะโยนลงไปกินหมดอะ
ครับครับ
ใช่ทากหอยเชอรี่มัน
กุ้งก้ามแดงหรือกุ้ง ล็อบสเตอร์ น้ำจืดที่อยู่ในนาข้าวที่เห็นนี้นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของพี่ประทีปมายิ้มเกษตรกรบ้านห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีซึ่งมีการต่อยอดเลี้ยงกุ้งก้ามแดงในนาข้าวจำลองจนสามารถสร้างรายได้กว่า หนึ่งแสน บาทต่อปี พี่ประทีปบอกว่าการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงในนาข้าวนั้นไม่ยุ่งยากเพียงแค่ปล่อยลูกกุ้งลงไปในนาข้าวให้ธรรมชาติเลี้ยงธรรมชาติด้วยกันจากนั้นก็รอให้ลูกกุ้งโตเต็มวัยประมาณสี่เดือนก็สามารถจับขายได้แต่การเลี้ยงกุ้งก้ามแดงเพียงอย่างเดียวนั้นจะไม่สามารถประสบผลสำเร็จเกษตรกรต้องเสริมการเลี้ยงสัตว์ชนิดอื่นเช่นปลาและหอยในนาข้าวด้วยซึ่งนอกจากจะเสริมวัฏจักรในระบบนิเวศให้สมบูรณ์แล้วปลาและหอยเหล่านั้นยังสามารถจับขายกลายเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งด้วย
การเลี้ยงในนาข้าวก็คือเอากุ้งไปใส่ เอาปลาไปปล่อยเอาหอยไปเสริมมีข้าวมีผักบุ้งมีผักกระเฉดมีจอกแหนมีสาหร่ายให้เขาอยู่มีที่หลบซ่อนตัวให้เขาแค่นั้นแหละเขาก็อยู่ได้แล้วขอให้มีน้ำท่วมตัวกุ้งอยู่ได้หมดแล้ว ในโอ่งในอ่างในกระถางในกะละมังในตู้ อยู่ได้หมดแล้วฮะในลิ้นชัก ลิ้นชักเก๊ะอะไรเงี้ยฮะถ้าเราจะคิดจะเลี้ยงเขาเพื่อเสริมรายได้ให้กับตัวเราเองยามที่เราทำนาไม่ได้หรือทำพืชผักพืชไร่ที่ใช้น้ำมากไม่ได้เราก็แค่นี้ เขาก็อยู่ได้แล้วไม่เปลือง
นอกจากเกษตรกรจะเลี้ยงกุ้งในนาข้าวได้แล้วยังสามารถประยุกต์มาเลี้ยงในบ่อปูนหรือในภาชนะที่สามารถขังน้ำได้อย่างกะละมังหรือลิ้นชักเก็บของอย่างที่เห็นนี้ซึ่งการเลี้ยงกุ้งก็ไม่ยุ่งยากไม่จำเป็นต้องให้ออกซิเจนรวมทั้งเปลี่ยนน้ำเพียงเดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นที่สำคัญยังประหยัดเนื้อที่ประหยัดน้ำและไม่ต้องใช้หัวอาหารในการเลี้ยงเพียงแค่เศษอาหารและพืชน้ำที่หาได้ในธรรมชาติก็สามารถนำมาเป็นอาหารของกุ้งได้แล้วโดยในพื้นที่หนึ่งตารางเมตรสามารถเลี้ยงกุ้งได้ เก้าถึงสิบ ตัวราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วแต่ขนาดและน้ำหนักอย่างกุ้งไซส์ที่เห็นนี้ขนาดน้ำหนักเจ็ดตัวหนึ่งกิโลกรัมราคาขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทพี่ประทีปยังบอกอีกว่าข้อดีของการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนั้นนอกจากจะเลี้ยงง่ายโตไวและมีภูมิต้านทานโรคสูงแล้วยังเป็นการเลี้ยงที่ใช้ต้นทุนต่ำเมื่อเทียบกับการเลี้ยงสัตว์ประเภทอื่นซึ่งเคล็ดลับของการเลี้ยงกุ้งนี้ต้องเน้นที่ความรกหรือต้องสร้างที่ซ่อนตัวให้กับกุ้งเพื่อป้องกันสัตว์นักล่าที่จะมากินกุ้งรวมทั้งการกินกันเองในช่วงเวลาลอกคราบ
ณ เวลานี้ตลาดกุ้งก้ามแดงนี้มันรวดเร็ว โตเร็วมากแล้วก็ขาดทุกขนาดตั้งแต่กุ้งเล็กกุ้งกลางกุ้งใหญ่กุ้งที่เราไว้เอาไว้กินเอาไว้ทานเนี่ยและส่วนในประเทศไทยในตลาดที่ต้องการมากแหล่งท่องเที่ยวทั้งหมด พัทยาภูเก็ตหาดใหญ่ สงขลาเชียงใหม่ สถานที่ท่องเที่ยวทั้งหมดที่มีชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวนั่นคือตลาดของเรา
ปัจจุบันตลาดกุ้งก้ามแดงยังไม่ค่อยมีเกษตรกรทำมากนัก ในขณะที่ความต้องการบริโภคยังมีสูง นับเป็นโอกาสของเกษตรกรที่จะสร้างรายได้ในช่วงฤดูแล้งที่จะมาถึงนี้ ซึ่งการเลี้ยงกุ้งเรียกได้ว่ามีความคุ้มทุน สร้างรายได้กว่า หนึ่งแสน บาทต่อปี และยิ่งหากมีการทำเกษตรแบบผสมผสาน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงร่วมด้วยแล้ว จะยิ่งสร้างรายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียว ดีกว่าการทำนาข้าวหลายเท่าตัว